สวัสดีครับพบกับครูบิ๊ก Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับ สังขยาฟักทองนะครับ อันนี้คือฟักทองตีเขาเอาเม็ดออกแล้วนะครับนี่ครับเม็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเอาไส้ตรงไหนออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองนะครับ ไปนึ่งนะครับ ประมาณสัก5 นาทีนะครับ แล้วเราจะมาทำน้ำนะครับน้ำกะทิใส่นะครับเนอ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เอาฟักทองนะครับตีทำการเอาไส้ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา ตั้งเลยนะครับนึ่งประมาณสัก5 นาทีนะครับ นี่ครับ
เพื่อหยัง
เพื่อเวลาที่เราใส่สังขยาเข้าไปนะครับ มันจะติด ฟักทองนะครับ ปิดฝาเลยนะครับ รออีก5 นาที นะครับ ระหว่างรอฟักทองนะครับเราจะมาเตรียมน้ำสังขยานะครับ ใส่ใบเตยไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่กะทินะครับ อัตราส่วนก็แล้วแต่เขานะครับ ลองจิ้มผสมแล้วจิ้มพอนะครับเนอ
แต่นี่เขาเยอะหลาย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 ลูก เอาใส่นะ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่นะครับ มาเป้าไข่ก็ใส่มันพอดีกันนะครับ พอปริมาณนะครับเนอะปริมาณว่าเขายัดนักยัดน้อยนะครับเราก็ใส่สัดส่วนตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่เลยครับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเติม
ตามด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็ ผสมนะครับ มันเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจิ้มนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับเพราะบ่ได้กำหนดอัตราส่วนที่แน่นอนนะครับ จิ้มเอาเนาะ
ถ่ายหูไปผ่อง
<coughs> ขยำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อมันเข้ากันนะครับ ส่วนผสม ระหว่างรอ ผสมนะครับ ผสมอันสังขยานะครับพอมาพอ ฟักทองที่เรานึ่งไว้นะครับ ว่าพอดีหรือยังนะครับ โอ้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ ครับเราผสมเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกรองนะครับกรองเอาฟองอากาศออกนะครับให้เนื้อมันเนียนนะครับ นี่ครับกรองนะครับ
นาวิก Channel อูไทยไปแลกมือ
เนาะ นะครับกรองเอาฟองอากาศมันออกนะครับ มันจะได้เนียนนะครับ เนื้อ จะได้เนียนๆนี่ครับกรองรอบสองนะครับ
กรอกสักสามรอบ
ช่วยคอยแน่
ตะกี้อันมันน้อยไปนะครับ มันบ่ค่อยลงนะครับ
ช่วยคอยแน่
ก็เลยเปลี่ยนใจกับช้อนอันใหญ่นะครับ
ช่วยดู
ครับนี่กรองรอบสองแล้วนะครับ เนื้อก็จะเนียนขึ้นแหมน้อยนะครับเราจะกรองสัก3รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเนื้อมันจะเนียนขนาดไหนเนาะ นะครับ นี่ก็กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาใส่ในฟักทองนะครับ ใส่เลยครับ นะครับหลังจากเขาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มานึ่งนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับตอนสุกนะครับว่าหน้าตาจะเป็นจะได้นะครับนี่ครับหน้าตาครับ สังขยาฟักทอง เรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาหนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงครับ หน้าตาน่ารับประทานกว่าครับ พอดูพอใกล้ๆครับนี่ นะครับนี่ฟักทองที่เราทำแต่ว่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนึ่งมาละเราลองมาลองชิม ดูนะครับว่าจะอร่อยก่อนนะครับ นี่ สวยครับ ชิมนะครับ อร่อยกินถึงเปลือกเลยนะครับเพราะว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หวานมันอร่อย อร่อยครับ